แต่แถวบางแสนก็ยังมีน้ำตกด้วยนะ ขอแนะนำ น้ำตกชันตะเถน
โอ้ยอ๋อลึกมากลึกมากเลยไปจมนะ โฆษณาลูกอมหอยเนี่ยหน่อย โอ้
เราสนุกกันในน้ำได้ไม่นาน เราก็โดนปลากัด กัดตรงนั้นล่ะ มันคือปลาพวง ชาวบ้านเขาบอกนะ มาจากไหนไม่รู้ พอโดนกัดเนี่ย เราก็มุดลงไปดูว่า โอ้โห ไม่ใช่ตัวสองตัว เป็นฝูงเลยนะ ลองงับ ไอ้ตรงนั้นของเรากันนะ ก็เลยต้องเพ่นขึ้น ไม่กล้าแช่ทั้งตัวแล้ว ก็เลยรู้ละ พอจะจับเขาได้แล้วว่าทำไมมันถึงชื่อว่า น้ำตกชันตะเถร หนึ่งมันก็มีความชันนะ หินนี่เป็นตะไคร่ปีนยาก ไอ้ตะเถนเนี่ยคงมาจากคำว่าลงไปในน้ำนั่นแหละ แล้วผู้หญิงอ่ะก็โดนปลามันตอดเข้าว่ายตะเถนก็เลยเป็นชื่อที่มา
เขาไม่ลงเพราะว่ามันขึ้นยาก
ก็บอกมันขึ้นยาก
ก็ใช่ นี่
เหรอโอเคเดี๋ยว
ตัวดีกว่าเยอะ
คือถ้าให้เทียบกับน้ำตกอื่นที่เขาดังๆนะแน่นอนมันไปเทียบกับเขาไม่ได้หรอก เพราะว่าน้ำมันไม่แรง แล้วที่เราไปเนี่ยมันหน้าแล้งอย่าลืมสิ
Wow.
เดือนเมษาเนี่ยนะ น้ำมันก็ได้มาแค่นี้ก็เรียกว่าเก่งแล้ว ความใสของน้ำมันก็ไม่ใส นะก็เป็นสีอย่างเงี้ยที่เห็น ผู้คนก็อยู่ประมาณหนึ่ง จัดว่าไม่พลุกพล่านมาก แต่ก็ไม่เหงา มีเพื่อนเยอะเลยล่ะ การไปเนี่ยมันข้อดีนะมันใกล้กรุงเทพ มัน เหมือนเราจะไปพัทยา บางแสนแต่ถึงก่อน มันจะอยู่ประมาณก่อนๆเขาเขียวอย่างเงี้ย ก็เรียกว่า ดับร้อนได้ ในช่วงของการเดินทางที่ไม่นาน เราขึ้นมอเตอร์เวย์ แต่เดี๋ยวจะตัดให้ดูมอเตอร์เวย์อันหนึ่งขอร้องเลยนะ คนที่ขับในมอเตอร์เวย์แล้วก็ เข้ามาตรง rest area ทางพักเนี่ย เขาจะมีทางม้าลายอยู่ นะแล้วก็คนที่เขาจอดรถมันก็เดินข้ามสองฝั่ง มันจะมีฝั่งห้องน้ำ แล้วก็ฝั่งร้านค้า กรุณาดูทางเท้าด้วยนะ ทางม้าลาย ชะลอเบรกนะ อย่าขับเร็ว เนี่ยถ่ายคลิปให้ดูมีอันหนึ่งตะบึงเข้ามาแบบโอ้โหเกือบชน พอเราขากลับข้ามไปเห็นไอ้นั่นเด็กครอบครัวหนึ่งเขามีรถเข็นด้วย เหมือนเดิม กระบะตอนเดียว โอ้โห นิดเดียวจะชนเขาแล้ว ไม่เห็นเหรอ จริงๆ ช่วยกันหน่อยนะ อุบัติเหตุมันไม่ได้เกิดจากอะไร เกิดจากความอย่างนี้แหละ ไม่ใส่ใจคนอื่น เล่นน้ำมาเสร็จก็หิว หิวก็นี่เลยเนี่ย ขนมจีนเจ้าดังของบางแสนเขาอ่ะ โหอร่อย เผ็ด
แล้วเขาก็ผ่านได้ไงแต่ว่า
ตกบ่ายร้อนจะจัดเนี่ยมันก็ต้องแวะคาเฟ่หน่อย เพื่อนลุงเนี่ยเขาก็จะต้องเป็นโอเลี้ยง ส่วนของลุงเนี่ยมันก็จะต้องเป็นชาเย็นหรือไม่ก็ชาดำเย็น ส่วนใหญ่หลังๆก็จะเป็นชาดำเย็น
ให้กินข้างใน
ให้เดาดูว่าถูกไหม
คนมีโควต้าเขาจะรับมาไปละ70
<laughs>
บาท
ก็มาแวะอุดหนุนหอยนางรม
เพลงยุคที่เราเติบโตกันมาเลยนะครับ
แม่ค้าเขาก็มาชวนให้ไปดูไปหอยสดๆของเขา
สาวสาวสาว
สดจริงเนี่ยแกะอยู่เนี่ย เดินลงไปตรงชายหาด
เจอวัยรุ่นคอเดียวกันนั่งฟังเพลง
แล้วก็ดึงไปเขาเพาะเป็นฟาร์มเอาไว้
ชนิดเดียวกัน
แล้วก็เอามาแกะขายกันสดๆตรงนี้เลย ไม่แพงเลย อร่อย แล้วก็น้ำจิ้มแซ่บ ไหนๆมาตรงนี้ก็ขึ้นเขาสามมุกหน่อย ไปเยี่ยมเจ้าจ๋อมัน เอาขนมเอาอะไรไปแบ่งมันหน่อย มันน่ารักนะ หลายตัว แต่ตัวดุๆมันก็มีนะ ขากลับก็รถติดนะ ติดโอ้โห กว่าจะถึงเนี่ย กว่าจะเข้ามาถึงกรุงเทพได้เนี่ย 3 ทุ่มกว่าๆ มันก็ดึกนะ ก็ต้องกินนี่ละ ให้เดาดู ทิพย์สมัย พอเขาเปิดดึก สบายหน่อย อร่อย ไปถ่ายวัดต่อ ไปกันนะครับ
คิดถึงนะคิดถึงไอ้บางมาไม่หรอกหรือเปล่า
เอาไว้หนหน้าจะพาไปเที่ยวไหนติดแล้วก็จะ
จะเดินไปเหรอหรือจะเอารถไป
ติดตามกันหน่อยนะ สวัสดีครับ
ตรงไปอาจจะ